ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอีเวนต์การ์ดนะ การ์ดชื่อว่า ดาตาญัง ก็ skill นะคะ เมื่อเริ่มเกมเนาะก็เพิ่ม marble ที่มีอยู่ 100% นะคะ แล้วก็เมื่อก่อสร้างนะโอกาส 65% จ่าย marble เพิ่มค่าก่อสร้าง land คูณ 10ของ land ทันทีอะไรวะ ก็เหมือนไอ้พวกนั่นแหละ พระอะไรนั่นแหละ แล้วก็ อีก skill หนึ่งเนี่ย มันยังงงอยู่นะคะ มันเหมือนกับไอ้พวกลิกะลิโกะอะที่เลือกความสามารถได้อะนะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปลองนะคะ ก็รอได้ก่อนละกันเนาะ ส่วน buff นะคะ ก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้าง landmark เนาะ เราก็จะ up เป็น land มีโอกาส 45% นะคะ สร้าง land ของฉันในพื้นที่ว่างแบบสุ่มนะ แล้วก็สร้างในพื้นที่เตือน victory นะคะ ก็ตามนี้เลยนะ ในรอบนี้เนี่ยทำอีเวนต์วันที่อีเวนต์มาเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ แต่เพชรน้อยอ่ะ เพชรมันน้อยอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะลองสุ่มให้หมด เลยแล้วกันเนาะว่าเราจะปิดไหมนะคะ อ่ะทุกคนคะสำหรับวิธีการหานะ ก็หา S แค่ 2 ใบนะคะ แต่กว่าจะได้ S เนี่ย ต้องหา A ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างละ 3 ใบ ก็เป็นขนนกดาบนะคะ แล้วก็ pattern ก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้นะคะว่าอะไรออกยากเนาะ ก็ อันที่ได้พวกนี้คือเปิดกล่องดองมาแล้วได้นะคะ เก็บรอบบ้างนะ เดี๋ยวเราจะไปหากันเลยนะคะ อ่ะ เรามีเพชรอยู่แค่ 3,600 นะคะ เดี๋ยวแพ็คแรก อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มีอะไรเลยมา แพ็คแรกเดี๋ยวเราสุ่มไปเลยนะคะ มี 3,600 เด้อ ฮึบฮึบฮึบอื้อหือ ดาบกับขนนก เราก็น่าจะรู้แล้วนะ ว่าไอ้ pattern อันที่ 3 น่าจะออกยากนะคะ อ่ะ เหมือนเดิมนะ สลับกันนะคะ เราต้องหาอย่างละ 6 ใบเลยนะทุกคน ดาบกับขนนกตอนนี้เรามาเกินแล้วนะ ดูดิ ออกอยู่ 2 อย่างนะคะ ฮึบฮึบอื้อหือ เต็มเต็มเลยนะ pattern มาไหมล่ะ เงียบกิ๊บ ไม่มาเลยนะคะ อ่ะ ยังไม่มาเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดแพ็คฟรีก่อนนะคะ ก็ได้แถมมาเนาะ ฮึบ อือหือ ขนนกนะ สงสัยขนนกกับดาบรัวๆทุกคน เราขาดแค่ไอ้ pattern ไม่แค่นะ ขาดอีก 4 ใบเลยนะคะ <laughs> อือหือ ดาบนะ จะว่าน้อยก็ ไม่น้อยเด้อ 4 ใบเลยนะ ตอนนี้เรามีอยู่แค่ 2 ใบนะคะ อ่ะ ฮึบ ยัง ดาบรัวๆเลยเด้อ อ่ะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปสุ่มต่อเลยเนาะ อ่ะ ต่อเลยนะคะ ต่อยาวๆอ่ะทุกคน อือหือ ยัง ฮึบ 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 ก็มาแต่2อันนะ <laughs> เหมือนจะง่ายนะคะ แต่ไม่ง่ายเด้อ อ่ะ ยังมาแต่ดาบนะคะ ตอนนี้ดาบกับขนนกรัวๆเลยนะ ฮึบ ฮึบ อือหือ สงสัยเราจะไม่ปิดนะ เพชรน้อยด้วยนะคะ ก็ มา S เลยว่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราขาด pattern อีกแค่ใบเดียวนะคะ A อันที่3เนาะ มีลุ้นอยู่เด้อ <laughs> แต่ก็ยากนะคะ มีลุ้นแบบยากๆอะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คแถมก่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็เจอแล้วนะคะ มาเลยไหม pattern เงียบกิ๊บ มาแต่ขนนกกับดาบอะทุกคน อือหือ งั้นเอา S มาเลยก็ได้นะ เต็มอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปขยายก่อนเนาะ ก็ไปขายมาแล้วนะคะ ที่จริงมันรวมได้นะ รวมได้ S เลยนะคะ แต่ว่ามันน่าจะยากนะ เราไม่รวมดีกว่านะคะ ฮึบ ดาบ เรารอเธออยู่นะ <laughs> อ่ะ ใครขาดมาเอาได้นะคะ เดี๋ยวให้ยืมนะ เขาว่าตัวนี้น่าจะเก่งอยู่นะ ก็เราต้องเอาไปลองนะคะ อือหือ ดาบรัวๆเลยจ้า อ่ะทุกคนเราไม่ได้นะ ตอนนี้เราเหลือเพชรอยู่800นะคะ ก็เราจะสุ่มต่อเลยนะ เราไม่รอช้านะ หัวเราอุ่นแล้วนะคะ <laughs> อือหือ ให้มันได้อย่างนี้สิ อ่ะ ฮึบ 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 ป๊าด เหลือ200แล้วนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราเบรกก่อนนะ ให้เหลือไว้200นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหาเพชรต่อก่อนนะคะ ตอนนี้เราเหลือ200นะ เดี๋ยวเรา ทำอะไรดีวะ ทำไงให้มันปิดอ่ะ ต้องหาเพชรเพิ่มอย่างเดียวนะ อ่ะทุกคนเรายังมีแพ็คแถมอยู่อีก3แพ็คนะคะ เราก็ลุ้นตรงนี้แล้วกันเนาะ อือหือ ดาบนะ มาไหมล่ะ ขนนก อีกอันนึง ต้องมาแล้วแหละ ยังไม่มานะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราขาดอะไร ตอนนี้เราขาดไอ้ pattern อันสุดท้ายนะ A อันสุดท้ายอีกใบเดียวนะคะ อย่างอื่นคือมาเยอะมากเลยนะ เราเปิดเราได้ S มา1ใบนะคะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าขาด A แค่อันเดียว แต่เราขอเวลาหาเพชรก่อนแล้วกันเนาะ เรามี 3,600 นะคะ เดี๋ยวเราหาเพชรแล้วเราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ อ่ะ ทุกคนคะ ก็หลังจากที่เราหาเพชรมาได้นะ เราให้น้องหาเพชรให้นะคะ เอเทนนะ น้องเอเทนหาเพชรให้เรานะคะ ก็ได้มา 2,600 นะ เดี๋ยวเราสุ่มต่อเลยนะคะ เราขาด A อันสุดท้ายอีกใบเดียวนะ ยังไม่ได้นะคะ ก็เราก่อนหน้านี้เราหามาแล้วก็สุ่มไปนะ แต่เราไม่ได้ทำให้เฉยๆนะคะ อ่ะ อันสุดท้ายมันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ 2,600 มันจะไม่ปิดจริงๆเหรอ อ่ะ แพ็คเนี้ยแหละมาแน่นอน ฮึบ ฮึบ อื้อหือ ยังไม่ปิดนะคะ เราก็ลุ้นนะเนี่ย เรากลัวเพชรเราหมดอ่ะ ดูดิทุกคน อ่ะ มาไหม ยัง ขนนกลวดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูแพ็คแถมกันก่อนนะ ก็ขอบคุณน้องนะคะ ที่เอา ID ของฮอลลี่ไปหาเพชรให้นะ น้องเอเทนนะคะ LMT 10 นะ เอเทนเดอร์ น้องเขาหาเพชรเก่งนะคะ เพชรเขามีเป็นแสนนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไล่เก็บของที่เหลือไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ แล้วเราก็จะไปเปิดแพ็คแถม แถมเยอะอยู่นะ น่าจะเยอะอยู่นะคะ มาไหม อ่ะ เจอแล้วนะคะ น่าจะติดมาบ้าง ดาบไงติดมาแน่นอน <laughs> อ่ะ ขนนกนะ อะไรอีกล่ะ อือหือ ขนนกรัวๆเลยนะ ดาบนะคะ ขนนกอีกแล้วนะ อ่ะ ขนนกรัวๆ เดี๋ยวเราเหลือ 1,400 อะทุกคน เราว่าเราจะเอาแค่1,000เดียว เราสุ่มอีกแล้วกันเลยเนาะ เออ ให้มันหมดเลยนะ อ่ะ ฮึบ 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 อื้อหือ ปิดแล้วนะคะ อันสุดท้ายมันจะยากไปไหนล่ะ ก็น้องหาเพชรให้นะคะ น้องเป็นคนหาเราเป็นคนใช้นะ น้องบอกหา 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดแล้วนะ คนหาหา 4 ชั่วโมง คนใช้ใช้ไม่ถึง 5 นาทีนะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรารับไปเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะสำหรับการ์ดใหม่นะคะ ดาตาญังใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดู skill นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ใครปิดเท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วยนะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ กลัวไม่ปิดทุกคน เราจะเอาให้ปิดนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ